ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่ 6 สำนักเต๋าตอนที่ 213 หลังจากแสงสีเขียวหายไปแล้ว ร่างกายของหลินตงก็กลับเป็นปกติ เมื่อชิงเยี่ยเนี่ยยอมแพ้เขาก็ได้แต่ถอนหายใจ ความสามารถของวิชาคัมภีร์ตี้หว่างนั้นนับว่าเป็นเอกลักษณ์และลึกลับทำให้เขาเนี่ยทำอะไรไม่ถูกไปครู่หนึ่ง แต่โชคดีว่าเขามีทักษะอื่น ยิ่งกว่านั้นคลื่นมังกรฟ้าที่เขาดูดซับได้ก็มากขึ้นทำให้พลังของวิชามังกรมรกตนั้นมากขึ้นกว่าเดิม อันที่จริงแล้วปีกมังกรที่งอกออกมาเนี่ยก็ช่วยเหลือเขาได้เยอะ ความเร็วนั้นเหนือกว่าจอมยุทธขุมพลังเนียนผาขั้นเก้าอีก ต่อจากนี้เนี่ยถึงแม้ต้องเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่สามารถต่อกรได้ แต่ก็คงจะหนีออกมาได้แบบไม่ยากเย็นนัก หลินตงก็เคลื่อนกายออกมา ภายใต้สายตาร้อนระอุนั้น มีความชื่นชมจากศิษย์หอชำระใจ หลินตงกลับไปยังบนอัศจรรย์ของหอชำระใจ ศิษย์น้อหลินตงทำดีมาก กลุ่มผังธงเนี่ยรีบเข้ามา ตอนนี้แม้แต่คนที่ดูนิ่งๆอย่างผังธงเนี่ยยังมีสีหน้าดีใจ และตบบ่าหลินตง ข้างๆเขาคนที่เหลือก็พยักหน้าเห็นด้วย สายตาที่เขามองหลินตงนั้น ปรากฏความชื่นชมยิ่งกว่าเดิม หลังจากการแข่งขันรอบนี้ หลินตงเอาชนะใจศิษย์ของหอชำระใจทั้งหมดได้แล้ว ตัวเขาเองก็ยิ้ม จากนั้นก็ชำเลืองมองไปยังชายชุดเทานั้น ที่ยืนโดดเดี่ยว เขารู้ดีว่ารอบการแข่งขันที่น่าจับตามองที่สุดกำลังจะเริ่มขึ้นต่อจากนี้ นั่นก็คือการต่อสู้ของอิงเสี่ยวเสี่ยวกับหวังเยี่ยน คนหนึ่งเป็นจอมยุทธรุ่นใหม่ระดับต้นของสำนักเต๋า อีกคนหนึ่งเป็นศิษย์พี่ที่สร้างชื่อเสียงกระฉ่อนในดินแดนตงเฉียน ชื่อเสียงทั้งคู่ในสำนักเต๋านับว่าไม่แพ้หลินตงเลย อาจจะแซงหน้าได้ซ้ำไป เนื่องจากข้อจำกัดของเวลาที่มี การกลับมากระทันหันของวังเยี่ยนทำให้การประลองระหว่างหอที่เคยสงบนั้นไม่สงบอีกต่อไปแล้ว ทั้งคู่เป็นจอมยุทธที่ทรงพลังสุดในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งสำนักเต๋า ทุกคนในที่นี้ก็อยากรู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ดูเหมือนว่าการประลองระหว่างศิษย์พี่ทั้งสองจะเป็นการแข่งขันรอบที่สำคัญสุด ผังธงเนี่ยพูดขึ้น หลินตงได้ยินแบบนี้ก็พยักหน้าจากนิสัยของอิงเซียวเซียว นางไม่ทำยอมสละสิทธิ์ในการเป็นผู้นำของศิษย์ในศึกมหาศาสตร์แน่นอน มิหนำซ้ำหวังเยี่ยนจะเป็นคนดื้อดึง ก็คงพยายามอย่างสุดความสามารถในการต่อสู้เพื่อคว้ามาให้ได้ ทั้งสองเป็นยอดฝีมือที่ต้องมาเจอกัน การต่อสู้ของพวกเขานั้นคงน่าดูชมเลยล่ะ ยิ่งกว่านั้นต้องบอกว่าประเด็นหลักเนี่ยมันเกี่ยวโยงไปถึงการประลองระหว่างยอดสำนัก และดูเหมือนว่าคนสำคัญของสำนักเต่าก็ให้ความสนใจเหมือนกัน แต่ถ้าอธิบายแล้วการต่อสู้ระหว่างทั้งสองคนคงเป็นการต่อสู้ ดึงดูดคนทั้งสำนักเลยทีเดียว บรรยากาศตอนนี้นับว่าลุกโชติช่วงมากทีเดียว การต่อสู้ดุเดือดของหลินตงและชิงเยี่ยคงอยู่ชั่วขณะหนึ่งก่อนจะสงบ ต่อจากนั้นอีกสองรอบก็เป็นการแข่งขันของศิษย์เอกจากสี่หอที่จัดว่าทรงพลังไม่แพ้กัน แต่การประลองกระบวนท่ายังคงเป็นรองเมื่อเทียบกับหลินตงและชิงเยี่ย ดังนั้นแม้ว่าเสียงเนี่ยจะดังมาก แต่ก็ไม่ดังถึงที่สุด ยิ่งกว่านั้นความสนใจทั้งหมดของเหล่าบรรดาศิษย์ก็มาสนใจรอบของหวังเยี่ยนกับอิงเสี่ยวเสี่ยวมากกว่า เวลาก็เริ่มผ่านไป ภายใต้บรรยากาศผิดปกตินั้น การแข่งขันบนลานประลองเนี่ยก็จบลงทีละรอบทีละรอบ ท้ายที่สุดแม้แต่ศิษย์ที่กำลังต่อสู้ยังต้องพยักไหล่แบบช่วยไม่ได้ ดูเหมือนพวกเขารู้ดีว่ารอบที่ทุกคนอยากเห็นคืออะไร และพวกเขาก็ปรารถนาที่จะเห็นเหมือนกัน การแข่งขันนี้กระจายข่าวออกไปทั่วแล้วศิษย์ที่อยู่บนยอดเขารอบด้านนั้นก็มาออกันเต็มไปหมด บรรยากาศแปลกประหลาดเนี่ยปกคลุมทั้งยอดเขา แต่หวังเยี่ยนยังคงสงบ เขายืนโดดเดี่ยวพร้อมกับดาบสีดำนั้น อิงเซียวเซียวก็สงบ รวบรวมสมาธิทั้งหมด มือของนางกำแน่น กรรมการปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน เขาร่อนลงบนลานประลองนั้นร่างสองร่างที่เป็นจุดสนใจก็ปรากฏขึ้น ทันใดนั้นเสียงประกาศก็ดังขึ้น รอบต่อไปคือการประลองระหว่างอิงเซียวเซียวจากขอชำระฟ้า และหวังเยี่ยนจากขอชำระฟ้า เมื่อกรรมการตะโกนเสร็จก็ไม่มีเสียงโห่ร้องดังขึ้น สายตาทุกคนต่างจับจ้องไปที่จอมยุทธทั้งสอง บางทีนี่คงเป็นรอบของการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในหมู่ศิษย์สำนักเต๋าก็ว่าได้ และภายใต้ความสนใจของผู้คนนั้น หวังเยี่ยนที่หลับตาตลอดก็ลืมตาขึ้นมา พร้อมกับอารมณ์บางอย่าง จากนั้นดวงตาไร้ปราณีก็มองไปยังอิงเซียวเซียว อิงเซียวเซียวพอได้ยินแบบนั้นเนี่ย หัวใจนางเต้นแรงมาก ภายใต้ฝูงชนที่จับจ้องนาง นางพุ่งตัวออกไปในลานประลองนั้น พร้อมกับมองฝ่ายตรงข้ามศิษย์พี่หวังเยี่ยนโปรดชี้แนะด้วย เสียงกระจ่างใสของนางดังขึ้นราวกับว่ามีพลังพิเศษบางอย่าง ที่ทำให้บริเวณนี้ตกสู่ความเงียบ ทุกคนต่างจับจ้องไม่พูดแม้แต่คำเดียว และภายใต้สายตาเหล่านั้นเอง หวังเยี่ยนเงยหน้าขึ้นมามองหญิงสาวคนนี้ พร้อมกับอารมณ์สายหนึ่งที่ปรากฏขึ้น เจ้ายังนิ่งไร้ใจเย็นมาตั้งแต่เด็ก ไม่เปลี่ยนไปเลยแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแล้วก็ตาม ตรงกันข้ามกับท่านที่เปลี่ยนไปศิษย์พี่หวังเยี่ยน อิงเซียวเซียวตอบกลับ นางมองใบหน้านั้น หวังเยี่ยนก็ยิ้มรับพูดว่า เจ้าเป็นคนที่ฉลาด คงเดาถึงเหตุผลที่ข้ากลับมาได้ เจ้ารู้ว่าข้าเป็นใคร เมื่อต้องต่อสู้ข้าก็จะไม่ออมมือเด็ดขาด อิงเซียวเซียวเนี่ย พอได้ยินแบบนี้อารมณ์ของนางก็แปรปรวนมาก พร้อมพูดว่าศิษย์พี่ก็น่าจะรู้จักข้าดี แม้ว่านางจะไม่ชี้แจง แต่นางรู้ว่าหวังเยี่ยนเข้าใจความหมายในคำพูดของนางดี ก่อนอีกฝ่ายจะพูดว่าสักวันหนึ่งข้าจะตอบแทนสำนักเต๋าด้วยชีวิตตนเอง อิงเซียวเซียวก็ถอนหายใจ ไม่พูดอะไรต่อหวังเยี่ยนในยามนี้เต็มไปด้วยอคติคำพูดใดๆก็ไม่สามารถดึงเขาออกมาจากหลุมลึกนั้นได้ มีเพียงการประลองเท่านั้น ศิษย์พี่หวังเยี่ยนเชิญลงมือ พอรู้ถึงแววตาเจิดจ้าอิงเซียวเซียว หวังเยี่ยนกำหมัดแน่น พร้อมกับรังสีที่น่ากลัวเริ่มปรากฏ นอกลานประลองนั้นอิงฮวนที่นั่งอยู่นั้นก็กำมือแน่น นางเม้มปากตัวเองขณะมองทั้งสองคน ไม่นานความรู้สึกเศร้าก็ปรากฏ ภาพนี้เป็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นมากที่สุด บนที่นั่งเหนือลานนั้น ดวงตาอิงส่วนจื้อเอง ก็ยังคงลึกลับและเงียบสงบ เขาหลับตาลงและโบกมือให้สัญญาณ พอเห็นแบบนั้นกรรมการบนสนามประลองก็ส่งสัญญาณเริ่มการประลองได้ คลื่นหยวนตอนนี้เริ่มปรากฏจากร่างทั้งสองคนในเวลาเดียวกัน ความแข็งแกร่งของคลื่นหยวนทำให้กระทั่งศิษย์เอกทั้งสี่หอยังมีสีหน้าเปลี่ยนไประดับเนียนผาขั้นเก้าระยะปลายสุด ของขุมพลังแล้ว พลังระดับนี้น่ากลัวมาก มือขวาหยกของอิงเซียวเซียวเอื้อมไปถือกระบี่สีเขียวออกมา ด้วยแสงเรืองสีเขียวนั้น ประกายเยือกเย็นก็ปรากฏ ก่อนที่นางจะเปลี่ยนเป็นลำแสงพุ่งออกไป แสงที่พุ่งออกมานั้นราวกับสายฟ้าปรากฏต่อหน้าหวังเยี่ยน คมกระบี่สีเขียวนั้นก็ฟาดฟันออกไป การโจมตีอิงเซียวเซียวนั้นกำลังจะถึงเป้าหมายแต่หวังเยี่ยนนั้นกลับเคลื่อนตัวออกไป พริบตากลิ่นอายที่น่ากลัวก็ปรากฏออกมา เขายื่นนิ้วออกไปจับที่กระบี่นั้น คมกระบี่ว่องไวและดุดันก็จริง แต่ห่างจากหน้าผากหวังเยี่ยนเพียงไม่ถึงฟุตเท่านั้น เขาก้าวไปข้างหน้า รากนิ้วไปตามความยาวของกระบี่ กระแทกเข้าที่มือของอิงเซียวเซียว พอเห็นแบบนี้อิงเซียวเซียวก็รู้ นางสัมผัสได้ถึงพลังน่ากลัวที่มาจากนิ้วมือของหวังเยี่ยน นางดึงมือออกมาพร้อมกับแสงสีเขียวที่เรืองรองนั้น กระบี่สามบุปผาดาวตึง แสงสีเขียวมากมายก็พุ่งออกไปกลายเป็นรูปดาวกระจายสามอัน ภายในนั้นมีคมมีดที่พุ่งออกมา ส่งผลให้เกิดพลังทำลายล้างมากมาย ดวงตาหลินตงเนี่ยเปลี่ยนไปเมื่อเห็นดาวสามดวงนั้น เขาสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของอาวุธนี้ ถ้าจอมยุทธขุมพลังเนียนผาขั้นแปดโดนโจมตี คงก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บสาหัสแน่ ดูเหมือนข่าวลือที่ว่าอิงเซียวเสียเป็นจอมยุทธรุ่นใหม่อันดับหนึ่งแห่งสำนักเต๋าคงไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เมื่อเจอหน้ากับการโจมตีจากอิงเซียวเซียว หวังเยี่ยนก็ไม่ประมาท เขาก้าวถอยหลัง พร้อมกับกามไปที่ดาบบนแผ่นหลังนั้น ถ้าพาสางกาบหวังเยี่ยนในกำดาบเอาไว้แน่น โดยปราศจากเพลงดาบซับซ้อนคลื่นพลังไร้ขีดจำกัด ก็ปรากฏออกมาจากไหล่นั้น แสงของคมดาบยักษ์พุ่งออกมาจากปลายดาบของหวังเยี่ยนราวกับน้ำตก และปะทะกับดาวกระจายสามอัน เสียงบางอย่างดังสนั่นหวั่นไหว แสงสีดำและสีเขียวระเบิดออกมา ทว่าแสงกระบี่ว่องไวและดุดันที่เหมือนจะเสียการควบคุม กระจายออกไปก่อน กวาดไปทั่วบริเวณนั้น เศษเสี้ยวของกระบี่เฉี่ยวผ่านใบหน้าหวังเยี่ยนจนทิ้งรอยบาดแผลไว้ เขาแลบลิ้นเลียบาดแผลนั้นทำราวกับคนเถื่อน หวังเยี่ยนทะยานออกไป ขณะที่ใบมีดขนาดใหญ่ในมือกวาดออกไป กลายเป็นเส้นโค้งที่โหดเหี้ยม ล้อมรอบร่างอิงเซียวเซียวเอาไว้ การเคลื่อนไหวของเขาแตกต่างจากนางอย่างสิ้นเชิง ความรุนแรงดุดันและความโหดเหี้ยมอัดแน่นด้วยกลิ่นอายชั่วร้าย เห็นชัดว่าการมีชีวิตอย่างสุดขั้วในไม่กี่ปีผ่านมาทำให้เขาราวกับกลายเป็นคนป่าเถื่อนไปแล้ว เมื่อต้องเจอกับการโจมตีดุร้ายหวังเยี่ยน อิงเซียวเซียวไม่ได้ลดลาวาศอก คลื่นหยวนของขุมพลังเนียนผานั้นพุ่งออกมา แสงจากกระบี่ก็พุ่งปกคลุมทั่วท้องฟ้า กระบี่ยาวสีเขียวสกัดดาบใบกว้างเอาไว้ สองจอมยุทธที่เข้าต่อสู้กันบนลานประลองราวกับลำแสงสองสาย ขณะอาวุธของพวกเขาปะทะกันจะเกิดประกายไฟออกมาทุกครั้ง สายตามากมายจับจ้องที่แสงนั้น คมอาวุธที่ว่องไวและดุดันทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกขนหัวลุก พวกเขารู้ว่าหากเป็นตน ไปประลองแทนคงโดนคมดาบสับเป็นชิ้นๆไปแล้ว ไอพลังรุนแรงดุดันเหลือเกิน บริเวณของศิษย์หอชำระใจ พวกผังธงเนี่ยพูดขึ้นแล้วก็มองไปด้วยความตกตะลึงบนลานประลองนั้น ศิษย์พี่เซียวเซียวยอดเยี่ยมมาก ความแข็งแกร่งนางน่ากลัวจริงๆ แม้แต่ศิษย์พี่หวังเยี่ยนยังสู้นางไม่ได้ ศิษย์น้องหลินตงดูการประลองรอบนี้แล้ว เจ้าคิดว่าใครมีโอกาสชนะมากกว่ากัน ฟังยุนถามขึ้น พอเจอถามแบบนี้หลินตงกับส่ายหัว เขาไม่ตัดสินอะไร แต่ในดวงตามีความกังวล จากสถานการณ์ตอนนี้ทั้งคู่ฝีมือสูสี ความแข็งแกร่งอิงเซียวเซียวไม่ได้ด้อยไปกว่าหวังเยี่ยน และเวลาที่นางโจมตีและตั้งรับค่อนข้างสมบูรณ์ เมื่อเทียบกับหวังเยี่ยนแล้วนางยังขาดความโหดเหี้ยมอยู่บ้าง เห็นชัดว่าหวังเยี่ยนนั้นเป็นจอมยุทธที่มีประสบการณ์การต่อสู้ โดยต้องบุกตะลุยกับความเป็นความตาย ฉากความตั้งใจแรงกล้าไม่ถอยหนี คนอย่างเขาต่อสู้ด้วยชีวิตมาตลอด เพื่อคว้าผลประโยชน์สูงสุดไว้ บางครั้งในการประลองระหว่างยอดฝีมือ ทั้งหมดต้องใช้ก็คือทำให้ตัวเองเหนือกว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายนั้นต้องกลายตกเป็นเบี้ยร่างอย่างสมบูรณ์ และบางครั้งเมื่ออีกฝ่ายเปิดช่องโหว่ก็จะโจมตีทีเดียว ดังนั้นขณะสถานการณ์บนลานประลองดูเหมือนจะดีสำหรับนาง แต่สำหรับหลินตงรู้ว่าหวังเยี่ยนกำลังมองหาโอกาส เมื่อคนอย่างเขาสามารถคว้าโอกาสได้ ก็พร้อมจะจบการประลองทุกเมื่อ หวังว่าศิษย์พี่เซียวเซียวจะรู้ตัวนะ หลินตงก็ถอนหายใจ เขาไม่รู้จักหวังเยี่ยนดี เขาได้แต่หวังว่าอิงเซียวเซียวจะมีชัยชนะในครั้งนี้ จังหวะที่กำลังจมอยู่ในความคิดนั้น สายตาก็มองรอบอัศจรรย์ พบกับร่างหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังจดจ่อดูการประลองนั้นราวกับนางตระหนักเรื่องนี้เหมือนกัน ประสาทสัมผัสของนางคมกริบ นางหันมามองรอบตัวขณะหลินตงมองที่นาง สายตาทั้งคู่บรรจบกัน ครั้งนี้ใบหน้าหญิงสาวกลับไม่ได้เปลี่ยนแปลง แววตาเหม่อลอยยังเด่นชัด ราวกับเมฆบนท้องฟ้านั้นทำให้คนมองรู้สึกเศร้าและเสียใจ เฮ้ยหลินตงได้แต่ถอนหายใจ สายตาเขาก็มองลานประลองนั้นต่อ แล้วหวังว่าศิษย์พี่อิงเซียวเซียวจะชนะในการประลองครั้งนี้นะ ไม่อย่างนั้นเรื่องใหญ่แน่